สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะนี่นะคะ เราไปดูนะคะว่าเขากำลังทำอะไรกันนะคะ ที่สระน้ำนะคะ โอ้โหไปดูบ่าวนุนะคะบ่าวนุลงเล่นน้ำแต่เช้าเลยนะคะ
สนใจคุณวัฒนา
เรื่องเพิ่นบอกว่าเสื้อนี้ขนใจไม่ให้ใครเลยนะ ลุงอุตส่าห์บอกว่าของลุงน่ะหายไปแล้ว
อือฮึ
แต่ยาแล้วเพิ่นว่า
อือฮึ
หมวกก็ย่างอีก
โอ้นี่นะคะบ่าวนุอือหือโอ้โห
โอ้ยตกใจมันดูด โอ้ยตกใจมันดูด
อุ้ยตัวอะไรอยู่ข้างหลัง
ท่อดูด
ก็มาดิวู้วู้ดูดแห้งขนาดเลยไหลแห้งมาก
มีบุญ
น้ำเกือบเม็ดเนาะ
นี่นะคะโอ้นี่นะคะ ลึกมากเลยนะคะ อือหือโถ
บำบัดน้ำจะใสไปด้วย
ที่บัตร
อ่ะไหน
ล่าสุด
ฮะ
พักบ่
มันกัดอาที่หนึ่งอ่ะ
เอาโต
น้ำเย็นมากไหมลงไป
หาอยู่พี่เนาะ
อืม
มันอยู่พี่
เนี่ยต้องถอยหลังไปอีกผมบอก
เล็งผิดที่ไง
อุ้ยนู่นอะไรดำๆอ่ะ
เอาไว้กันอีก
ยังไงแล้วก็ลงไปแล้วก็ว่ายข้ามสักรอบหนึ่ง
โอ้ยเจ้าสิงืดถอยวะ
ปิงทำอะไรบ่าวนุไม่ได้นะ
โอ้ยปกตัวเดียวนะ
แล้ว
โอ้ยมีปิง
นั่นไงตัวเดียวนั่นไง
ส่วนมากส่วนมากปิงเขาจะไม่ดูดคนผิวสีนี้
โอ้เดี๋ยวจะว่าเด้อเลือดแสบเด้อ
เออ
โอ้นี่
แม่นนั่นแหละ
แมนยับแก่โศกเอาอีหยังวะ
ตรงเลนอยู่ติ
มันใหญ่แล้ว
มีมีตัวเดียว
เลือดนะนะ
มันอิ่มแล้ว
มันมีเงินมาแล้วปานนี่นะ
มันดูดไหมเมื่อกี้ดูดไหม
ฮะ
ดูดไหม
น้ำน่ะดูด
อ๋อนึกว่าปิง
เจ็บเลยผมว่าจะพิสูจน์ว่ามันไหลไหม
ตัวคือบ่เอาแข้ง
วางปั๊บมันก็ตึกเข้ามา
นุตัวคือบ่เอาแข้งสปอนเข้าไปในหู
ดีมันไม่
เอาตีนละแง่เข้าไปมันดูดก็ตำขอบปุกปกแล้วนะจังว่าค่อยเอื้อนะ
ดีมันไม่ดูดเข้าไปทางขาเนาะ
มาแล้วมาแล้ว
ถ้าเข้าไปก็ น่าจะ
เดี๋ยวก่อน
ออกนั่นแหละ
เดี๋ยว
เข้าไม่ได้
รูดลงไปหันละติ
อืม
มันไหลหรือยังนี่
นั่นน่ะม้วนปลาบ่น่ะ
อู้หู
ไม่อยากจะเชื่อ
โอ้ปลา
มวลปลามหาศาล
ดูสิปลามาเล่นน้ำเต็มเลย
ปลาเยอะนะคะ
ไม่มัน
อู้ดูลูกปลาเยอะมากเลย
อะไรมาดู
มันมารอมารอ
มันมาหาคืนตัวเขาเอิ้น
อืม
บ่ไหลจะลงไปเบิ่งเอาว่ามันไหลหรือบ่ไหล
เนี่ยนะคะเขาไปเปิดปากท่อตรงนี้นะคะ
มันมารอขึ้นได้นี่น่ะ
โอ้ยลูกปลาเยอะมากเลย
ตอนนี้นะฮะให้ เอฟ ซี สังเกตดูนะครับว่าระดับน้ำมันอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงมาอัปเดตให้ดูเนาะ
ใช่ ตอนนี้สังเกตดูมันจะ
อยู่ตรงต้นกล้วยเนาะ
นะครับ
อยู่มะโกยนะพี่น้อง
ฮะ
ต้นมะโกย
ต้นมะโกย
ใช่อยู่กกอกเขาจะเรียกมะโกยมะโกย
เบิ่งเจ้าไป
นะเจอพระข่าผม
นี่นะคะมีบุญก็เดินมาแล้วนะคะ
งงเลย นะครับ นะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูอีกใน
นี่นะคะอ่ะ
ชั่วโมง
เราก็ไม่เห็นอ่าบ่าวนุนะคะ ลงเอากระสอบออกนะคะ ที่อุดรูไว้เนี่ยนะคะ ตัวนี้นะคะเนาะที่อุดไว้นะคะ แล้วก็ทำการเปิดปากท่อนะคะ เปิดปากท่อเพื่อให้น้ำมันไหลไปลงสระของลุงนะคะ เพื่อให้ระบายน้ำนะเพื่อระบายน้ำลงลงไปทางคลองทางถนนทางนู้นนะคะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นนะคะ ต้นข้าวนะคะ มันจะท่วมนานะคะทำให้ต้นข้าวเสียหายได้นะคะ นี่นะคะก็
พี่แดงก็ต้องลงนะ
อ่ะตอนนี้ก็ลุงก็กำลังจับจอบนะคะ ที่จะปลูกต้นไม้ต่อนะคะ หรือว่ายังไงนะคะไม่ทราบนะคะเนาะอ่ะนี่
ครับผมอ่ะโอเค
ไปมามีบุญไปไปกินข้าวมา มาเร็วมาเร็วอ่ะพอดีมีบุญมานะคะเนาะก็อ่ะปูก็นั่งทานถั่วต้ม กรอบนะคะ ถั่วต้ม มามีบุญ
กินข้าว
อืม
ไปกินข้าว
มาแล้วมาแล้วนี่นะคะ มีบุญก็มาแล้วมาหิวข้าวก็วิ่งมานะคะ ก็วิ่งมาอยู่ข้างหลังนี้นะคะ เพราะว่าเฟื่องก็จะให้ข้างหลังนะคะ ก็ซื้อข้าวมานะคะ ซื้อมาสิบบาทนะคะ เอฟ ซี เฟื่องก็เอามาให้นะคะ เราไม่ได้เอาข้าวที่นี่ให้นะ เราซื้อข้าวมานะมาเร็ว พี่บุญ พี่บุญมานี่นี่บุญ มาแล้วมาแล้วมา มามากินข้าวกินข้าว อ่ะมากินแล้ว อ่ะ คุณก็คลุกข้าวให้น้องหมานะคะ คลุกข้าวให้มีบุญนะคะ นี่นะคะคลุกให้แล้วนะคะ
แมว แมว แมวโพง แมว
นี่นะคะ เราก็คลุกให้เรียบร้อยแล้วนะคะก็มีปลากระป๋องนะคะกับข้าวเหนียวนะคะเพิ่งซื้อปลากระป๋องมานะคะเนาะก็แบ่งให้เขากินได้สองมื้อนะคะ เนาะอย่างน้อยเข้ามาเขาได้กินข้าวนะคะ
เดี๋ยวซื้อแล้วก็มาเก็บตังค์กับลุงเด้อเอาสักสองโล
น้องมีบุญข้าวเหนียวเปล่าๆก็กินนะ เอฟ ซี ข้าวเหนียวเปล่าๆก็กินนะ
ข้าวเหนียวเปล่าๆก็กิน
กินเขาไม่เคยเลือกเลย จริงวันนั้นมาพี่ไม่มีกับข้าวเนาะ
อืม
อืมก็ได้ข้าวเหนียวนี่แหละปั้นๆให้เขากิน
อืม
เขาก็กิน ข้าวเหนียวเปล่าๆก็กินกินง่ายมีบุญอ่ะเหมือนว่าเขายังไงก็ได้ขอให้เขารอดอ่ะ ขอให้อิ่มท้องนะคะเนาะเขาไม่เลือกอาหารนะคะไม่เลือกอาหาร
ถ้าใครเคยจำได้นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ ตอนต้นเดือนสิงหาคมนะครับ เขาเคยได้รับอุบัติเหตุตรงช่วงคอนะทุกคนนะ ตอนนี้คอหายดีแล้วนะครับ นี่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 นะตรงนี้ที่เป็นแผล
อ่ะนี่นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะนี่นะคะก็ อ่ะ นี่
คือตลาดจ้างกับผมครับมันนี่
ก็ยังมีรอย
แก